มาตามกันนะคะ อุ้ยจะเปรี้ยวนะ
จ้ามันง่วงค่ะ
นี่นะคะ ก็หนูนารำนะคะรำตอนเช้านะคะ
ค่ะรำกับคุณยายรองค่ะ
อ๋อรำของยายรอง
ค่ะ แม่บุญถิ่นมาเรียก
อ๋อค่ะยายรองฉลองทรัพย์บอก
สลอง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู Channel นะคะ สวัสดีนะคะ นี่นะคะเราก็มาดูนางรำกันนะคะ นางรำกัน
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกกอกสเตชันและช่องหนูนาพาไปดูนะคะ มาดูนางรำกันนะคะ วันนี้นะคะเยเน็ตเป็นยังไงบ้างเนาะค่ะ เหมือนกกอกสเตชันจะไม่ค่อยดีนะคะ อินเทอร์เน็ตนะคะ จะไม่ค่อยดี เป็นจังใด มันเป็นจังใด ขอตั้งกล้องก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตตั้งกล้องก่อนนะคะ แป๊บนึงค่ะ ยายโอ้ยโทรศัพท์ ยายลงมาแล้วนะคะ โอ้โหเจ้าภาพมาแล้ว
เดี๋ยวเรารับชมนะคะนางรำก่อน